ครับสวัสดีครับผม พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยครับของอาทิตย์ที่5เดือน9ครับปี64นะครับก่อนอื่นครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนและกดติดตามแอดครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเข้าหลุดขออภัยนะครับมาณที่นี้นะครับผมช่องทางติดต่อครับผมแอดไลน์สอบถามตรงนี้ครับมีกลุ่มฟรีครับลองเข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับครับมีอะไรก็เม้นมาใต้คลิปเลยก็ได้ครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับมาดูครับของวันที่5ครับมีเลขอะไรบ้างครับผมก่อนอื่นอย่าลืมนะครับคนที่เข้ามาชมใหม่คนละ1ไลค์1ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจแอดนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ชุดเด่นชุดรองครับชุด2ตัว ท้ายคลิปก็จะเม้นให้ท่านอีกตามเคยนะครับกับสูตรกำลังวันนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เอาหลุดก็ขออภัยครับมาณที่นี้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผม ชุด3ตัว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผม กดละ1ไลค์1ติดตามของท่านก็คือกำลังใจแล้วครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ กับที่ผ่านมาครับผมใครจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีคนที่ถูกรางวัลกันด้วยครับแอดให้เป็นแนวทางครับผมครับชุด2ตัวนะครับคาดว่าจะมานะครับ ชุด3ตัว ครับไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบชุดที่อาจารย์ให้นะครับ3ตัว2ตัวครับชุดเด่นชุดรองตรงนี้ก็จับในตารางกันเลยครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยของวันอาทิตย์นะครับที่5เดือน9ปี64ครับผมช่องทางติดต่อครับผมแอดไลน์เขาสอบถามตรงนี้นะครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับ อย่าลืมครับคนละ1ไลค์1กระดิ่ง1แจ้งเตือนของท่านก็คือกำลังใจนะครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ